สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ Judgment นะคะคำพิพากษานะคะ เจ้าชายดาบ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ แบบกระทันหันนะคะ แบบไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะ หรือบางคนนะคะ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะคะ อาจจะได้รับข่าวจากบุตรหลานบริวารแต่เป็นข่าวที่เราต้องเข้าไปเคลียร์หรือว่าช่วยเหลือนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะก็ได้นะคะ หรือสิ่งต่างๆ แต่คุณสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะคะ เรียกว่าละเอียดแล้วก็รอบคอบนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะทำอะไรคนวันอาทิตย์จะละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้น หรือเรียกว่าบางคนปลงกับชีวิตได้ด้วยเหมือนกันนะคะสี่เหรียญนะคะ ประหยัดมัธยัสถ์รู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะนะทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะนกช่วงนี้นะคะ ถ้าไม่มีความจำเป็น เรียกว่าแทบจะไม่อยากจะใช้อะไรนะคะ หรือการเงิน อาจจะตึงมือได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คิงไม้เท้านะคะ ใครรอคอยการงานอยู่บ้าง มีโอกาสได้งานแบบคาดไม่ถึงด้วยนะคะ หรือการเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะ แบบกระทันหันได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพช่วงนี้นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับการเดินสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวของมีคมมีดบาดนะคะ รวมทั้งระวังคนที่มีอายุน้อยกว่า ช่วงนี้จะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะ หรือใครที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะ อาจจะนำความเดือดร้อนมาให้ได้ด้วย หรือลูกน้องออกกระทันหันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะ เจอปุ๊บรักปั๊บ เจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะ โชคลาภนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข 0040 นะคะ 0040 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวัน จันทร์ คนวันจันทร์นะคะสี่ถ้วย สี่ถ้วยนะคะ ขึ้นมาเป็น center นะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้องทำอะไรต้องเผื่อใจบ้างนะคะ เรียกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังไว้นะคะ ไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะ ราชินีดาบนะคะ ต้องอดทนต้องมุ่งมั่นนะคะ ต้องต่อสู้ทุกอย่างจะรอดพ้นนะคะ ด้วยความสามารถนะคะถึกอึดแล้วก็อดทนนะคะเขาเรียกว่าแกร่งนะคะหญิงเหล็กนะคะนะคนถ้าเป็นผู้ชายก็ผู้ชายที่มีความมุ่งมั่นอดทน นะคะเรื่องของการงานมีความรับผิดชอบสูงมากนะคะแต่บางอย่างนะคะมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจไปเสียทุกอย่างนะคะ10ถ้วยเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากด้วยนะคะช่วงนี้เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ ราชินีถ้วยนะคะจะทำอะไรช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะมีความละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นนะคะ นะบางคนก็เรียกว่ายังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความช่วยเหลือนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะถ้ามีเรื่องอะไรก็ให้มองหาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะจะให้ความปรึกษาหรือ ความช่วยเหลือเราได้นะคะ สุขภาพระวังเกี่ยวข้องกับอาการจุกเสียดแน่นท้องนะคะโดยเฉพาะใครที่มี โรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะกับโรคอาหารพวกนี้นะคะความรักนะคะของคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะ แต่สำหรับใครบางคนเขาเรียกว่า ไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจใครนะคะบางคนช่างเลือกด้วยนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะนู่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข4000นะคะ4000นะคะ ต่อไปคนวัน อังคาร Judgment นะคะคำพิพากษานะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะช่วงนี้นะคะจะทำอะไรคนวันอังคารนะคะรอบคอบมากขึ้นหรือบางคนก็เรียกว่าปรงกับชีวิตนะคะอดีตที่ผ่านมาสอนอะไรมามากมายนะคะทำให้รู้จักเขาเรียกว่ารอบคอบนะคะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะคะหรือในเรื่องของสิ่งต่างๆช่วงนี้นะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดนะคะ นะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะจะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดใครมีคดีความคดีความก็จะสิ้นสุดแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ6ถ้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งหรือบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆสถานที่เก่าๆลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำ จะแวะเวียนกลับมานะคะ5ดาบนะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มรวมทีมนะคะวันนี้ต้องระวังเพื่อนร่วมงานนะคะอาจจะโดนเพ่งเล็งจากเพื่อนร่วมงานหรือโดนขัดแข้งขัดขาได้ด้วยนะคะ1ดาบนะคะพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจช่วงนี้นะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ นะทุกอย่างจะสำเร็จได้นะคะเขาเรียกว่าต้องลงมือทำนะคะ นะถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะในเรื่องของความรักนะคะใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้จะได้กลับมาพูดนะคะมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะแต่สำหรับใครบางคนนะคะ ดื้อหรือว่าอีโก้ได้ด้วยนะคะไม่ค่อยจะง้อนะคะนะเราหาเวลานี้จังหวะนี้นะคะขอโทษกันนะคะจะได้กลับมาพูดมาคุยกันใหม่คนโสดมีโอกาสพบรักแบบกระทันหันอายุห่างกันหลายหลายปีนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข0651นะคะ 0651 นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ6เหรียญ เดอะสตาร์ 9ไม้เท้า เจ้าชายดาบ ช่วงนี้คนวันพุธนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนนะคะ มีโอกาสเดินทางไปทำบุญนะคะ เกี่ยวข้องกับการทำบุญ การให้ทาน การบริจาคทานนะคะ นะ หรือบางคนก็มีโอกาสเดินทางไปในสถานที่เป็นธรรมชาติได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะเหนื่อยๆกับงานนะช่วงนี้นะคะ นะงานเยอะงานมากหรือว่าความรับผิดชอบนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับใครบางคนก็เรียกว่าเหนื่อยๆกับงานอยากเดินทางไปพักผ่อนอยากรีแลกซ์นะคะ อยากอยู่คนเดียวอยากนั่งคนเดียวได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะ ช่วงนี้แต่เป็นข่าวที่เราอาจจะต้องเข้าไปเคลียร์ช่วยเหลือปัญหาเกี่ยวกับด้านของการเงินหรือสิ่งต่างๆนะคะ นะในใครที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะ คนที่มีอายุน้อยกว่า ช่วงนี้จะนำความเดือดร้อนมาให้นะคะ บางคนลูกน้องออกกระทันหันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สุขภาพนะคะ ระวังการเดินชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวของมีคมมีดบาดนะคะ คุณผู้หญิงมักจะเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมเสริมเติมแต่งนะคะ มีโอกาสเดินโดนมีดหมอได้นะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ การเงินช่วงนี้รายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ มีโอกาสหยิบยืมการเงินจากคนในครอบครัว แต่เราก็ยังมีคน ช่วยเหลือนะคะนะมักจะเป็นคนในครอบครัว เป็นคุณภรรยาคุณสามีคุณพ่อคุณแม่นะคะ พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้ความช่วยเหลือเราได้อยู่นะคะ ยังไม่ถึงกับเดือดร้อนซะทีเดียวนะคะ หรือตัวเราเองก็มีโอกาสที่จะมีคนหยิบยืมการเงินได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข 6790 นะคะ 6790 นะคะ คนวันพฤหัส 2เหรียญช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะ การเงินนะคะ หมุนนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ ได้มาจ่ายไปนะคะนะรวมทั้งมีดวงเดินทางด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ หรือบางคนก็มีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ นะมีดวงลงทุนนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนการเงินหมุนเกี่ยวกับการลงทุนก็ได้นะคะ หรือมีโอกาสซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะการซื้อทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องเกิดขึ้นแต่เป็นการผ่อนผันกันไปนะคะ นะเขาเรียกว่า ใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะนะลงทุนธุรกิจหรือว่าลงทุนเกี่ยวกับ บางสิ่งบางอย่างนะคะ6 10ไม้เท้านะคะวันนี้งานเยอะนะคะงานเยอะงานมากนะคะ นะใครที่ทำงานทางด้านประเภทโกดังนะคะโรงงานใหญ่ๆนะคะ งานเยอะหรือเรียกว่า โลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ นะก็งานค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ การทำวีซ่าการเดินทางนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะก็มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะมาจากแดนไกลนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะ โชคลาภนะคะยวดยานพาหนะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข2 1 0 0นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะเป็นอย่างไร โอ้คนวันศุกร์9เหรียญคนวันศุกร์นะคะการเงินนะคะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะใครรอคอยการเงินอยู่บ้างมีโอกาสได้เป็นเงินก้อนนะคะสำหรับใครที่รอคอยนะคะหรือว่ามีงานใหญ่เข้ามาได้ด้วย นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ The Magician นะคะมีโอกาสที่จะได้เริ่มงานหรือว่าใครบางคนกำลังคิดอยากจะริเริ่ม เกี่ยวกับธุรกิจใหม่ๆอยู่หรือเปล่านะคะหรือบางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะอยากต่อยอดธุรกิจนะคะทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างในเวลาเดียวกันนะคะ นะใครที่เป็นนักพูดเป็นนักวิชาการเป็นนัก present นะคะ นะคนที่ทำงานทางด้านประเภทนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะเขาเรียกว่าช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะนะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะคะหรือบางคนก็ค้าขายทางโลกออนไลน์ช่วงนี้นะคะยิ่งเน้นและสดยิ่งดีเลยนะคะเพราะคุณเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา นะคะช่างสื่อสารนะคะ ได้เงินมา ก็จ่ายออกเยอะเหมือนกันนะคะ5เหรียญมีดวงลงทุนนะคะมีดวงเสียเงินนะคะ นะแต่ก็เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ เจ้าชายไม้เท้านะคะมีดวงเดินทางด้วยนะคะ บางคนน้องๆหนูๆนะคะทำงานไปด้วยนะคะเรียนไปด้วยนะคะนะเขาเรียกว่าขยันเพียรพยายามกระตือรือร้นหรือใครรองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9150นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะสี่ไม้เท้า Judgment ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ มีดวง ซื้อบ้านใหม่ซื้อทรัพย์สินนะคะ หรือว่าใครที่เขาเรียกว่ามีโอกาสได้ อสังหาริมทรัพย์นะคะ แบบกระทันหันนะคะ การซื้อบ้านใหม่นะคะ นะบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงได้ด้วยนะคะ นะ Judgment นะคะคำพิพากษานะคะ สิ่งต่างๆนะคะ ดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีนะคะเขาเรียกว่าจะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียด หลุดพ้นจากคดีความนะคะ ใครมีคดีความอยู่นะคะศาลก็จะยกฟ้องนะคะ แต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะ ถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ มีโอกาสได้งานแบบกระทันหันด้วยนะคะ นะมีการเดินทางนะคะ แบบกระทันหัน บางคนเกี่ยวข้องกับการงานทำงานแข่งกับเวลานะคะ วิ่งรอกนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ การเงินนะคะ มีดวงซ่อมแซมปรับปรุงโน่นพังนี่พังนะคะโน่นเสียนี่เสียบางคนซ่อมบ้านซ่อมที่อยู่ บางคนซ่อม ยวดยานพาหนะนะคะนะมีดวงเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะ รวมทั้งช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ ระวังการโดนถูกติฉินนินทาการโดนใส่ร้ายนะคะ การโดนว่าร้ายไว้ด้วยนะคะ แปดดาบนะคะเขาเรียกว่าคนที่ตกอยู่ในภวังค์นะคะนะถ้าได้ยินอะไรมาก็ไม่ต้องเอามาคิดนะคะ ไม่ต้องเอามา คิดมากคิดเยอะนะคะ ก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข 4080 นะคะ 4080 นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ